มันจะมีรถนะ
มีคนเดียวคันเดียวป่าช้าเหมือนกันเข้าไปไหนกันหมดนะ
อ๋อ
เอาบีบแก้เลยเหรอลูกสวนสัตว์
เดี๋ยวเดินเรียกเหรอ
ให้เราให้
ลูกสวนสัตว์นะ
ให้รู้ว่าอ๋อมาแล้วนะจ๊ะไปไหนดีอะ
โอบ็อก สถานีต่อไป
แต่ลูลูบอกว่าอย่าไปอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอ
เอางั้นเราลองขับผ่านดูแล้วกัน
อ่าใช่
อืม
ที่สุดท้ายคือ
คือสถานีตำรวจ
บ้านรัสเซีย
เขาเปิดเหรอ
ไปโอบ็อกก่อนแล้วค่อยขับผ่านก่อนแล้วก็ค่อยไปบ้านรัสเซีย
เออเออเออ
เยลโล่แจ็คเก็ตขายยากขายเย็น เออ
เราจะมีรถอยู่หนึ่งคัน โอ้โห ขอโทษเถอะ
ป่าช้าหมดเลยเขาไปอยู่เมืองบนกันหมดหรือเปล่า
จริง เดี๋ยวไปขายที่เมืองบนมะ
ปะ
เผื่อเจอกลุ่มก้อน
คิดว่านะเขาน่าจะไปสำรวจที่เมืองบน
ตำรวจ
เออ
กันหมด
ไปดูก่อนว่ามีคนติดคุกหรือเปล่าไปดูก่อนมะ
ใช่ ใช่ปะแล้วค่อยไปเมืองบนไปดูคุกก่อน
เออ ขายหีให้นักโทษได้แหละเออ
ชุย <laughs> ขับรถขายหีทั่วเมืองแล้วค่ะ
แต่ แต่เขาจะมีตังค์กันใช่ไหม
นะขายหีใน
โอ้ เขาก็ตามจับเราเลยสิคะ
<laughs>
แล้วมีอีกเครื่องมาไปขายในเขาเรียกสมุนหน้าเหลืองอ่ะ Yellow Page อ่ะ เออแล้วก็ <laughs> แล้วก็ขายหีค่ะเออแล้วก็กดโทรมา เอามา
โดนล่อซื้อนะ
โดนรวบหมดทั้งนี่แหละ
เออจริง เดี๋ยวนะ เรา เราไปดูสัตว์ได้ใช่ไหมะ
เข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเนี่ยไงช่วงเวลาพิเศษเราพิเศษเวลาตีหนึ่งห้าสิบ
เอ้ยไปมา
ไปขายสวนสัตว์ไปเร็ว
ท่าน สวนสัตว์ค่ะ
ไปไปไปคนเยอะคนเยอะแน่นอน
เออใครหีในสวนสัตว์เลย อ๋อ ไปค่ะ
ขายไม่ได้ก็เอากับสัตว์ไปเลย ให้สัตว์มันแยด
อ๋อ
เผื่อมันจะเป็นวิธีการเปิดลุยหีให้เรามีโชค เขาเรียกว่าให้สัตว์เย็ดแก้เคล็ด
ฉันยอม
ฉันเธอก็ลองให้ช้างเย็ดดูสิ
สัตว์มีตัง
แฮร์รี่อะ
พูดตายตายมีคนตาย
ตื่นเต้นจังเลย
อืมฉันได้ข่าวว่าในสวนสัตว์มีหมีด้วยนะฉันอยากโดนหมีเย็ดจังเลยนะ
แต่ว่าสัตว์มาเจียดเราฟรีนะคะ
แต่อีลาฟฉันยังไม่เคย
เรา
เห็นของอีลาฟเลย
เราเหมือนคนจะทยอยมากันแล้วนะ
เฮ้ยทำไมเราไม่จอดข้างในวะ
อืม เขาบอกว่าให้มารอก่อนใช่ไหม
เปิดให้บริการไม่ห้ามบุกรุกพื้นที่
เขาบอกว่าต้องเดินทางมาถึงสวนสัตว์ก่อนเวลาตีสอง เอาละค่ะเวลานี้ผู้ชายมาเยอะแล้ว
ใครมาแล้ว
อันนี้
กี่กี่กี่ทีมเหรอคะที่จะ fishing
เอ่อตอนนี้มีมีแค่ของ
อันนี้พวกคุณมาดูสวนสัตว์กันหรือเปล่าไอ้ยมาดูสัตว์กันหรือเปล่า
ใช่ ค่ะมาดูสัตว์ค่ะโดยเฉพาะ อยากเห็นของม้านะคะ
เอ่อช่วงนี้เอ่อสัตว์เรายังเก็บไว้ในห้องอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดออกมาโชว์นะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังตรวจเอ่อเขาเรียกอะไรกัน
โลก
ตอนนี้กำลังกักกันโรคอยู่
ใช่ครับกักกันโรคแล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่นะครับ
อดเห็นของอดเห็นของม้าเห็นของช้างเลยเป็นไงล่ะ
อ่าขอ
เสียเที่ยวใช่ไหม
เดี๋ยวหมอขอชื่อทีม fishing ด้วยนะคะจะได้ทราบว่าเป็นทีม fishing เนาะ
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไง เอ่อถ้าสวนสัตว์เปิดแล้วเดี๋ยวจะทาง state park จะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ไปเถอะเลยมากันเถอะปะ
ไปกันเถอะเราไปดูของผู้ชายข้างทางกันดีกว่าปะ
เขาบอกว่าท่านใดที่ต้องการเข้าชมจะก็เข้าชมนะคะ ไหน
เราไปหาถ่ายรูปโปรโมทกันสถานที่ที่มันน่ากลัวกันดีกว่าปะแล้วก็บอกว่า
ช่วยหนูด้วยค่ะ
ช่วยหนูด้วยค่ะ
ใน ห้างในห้างน่ากลัวมาก
คันหี มาก
ในห้างอ่ะ จริง มันมันมืดแล้วก็อับแล้วก็ไฟมันสลัวมากเลย
มันคือสะพานอะไร
สะพานขึ้นเลยค่ะ เข้าเมืองใหญ่
โอ้ยนี่ไง เอ็ม ซี มา เอ็ม ซี มา ไม่ใช่
แข่งขัน
อ้าวสวัสดีค่ะ สนใจรับบริการสาวๆไหมคะ
สวัสดีครับ
สนใจรับบริการสาวๆไหมคะ
ไปไหนไปเที่ยวไหนกันมาเหรอครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้กำลังหาคนพาเที่ยวนะคะ จริงๆ แล้วตอนแรกจะไปสวนสัตว์จะไปดูของม้านะคะ แต่ว่าพอดีตอนนี้สัตว์ทุกตัวมันเอ่อถูกเก็บเพื่อการรักษาโรคค่ะก็เลยอดเห็นของม้าก็เลยจะไปหาของคนดูนะคะ
หนึ่งในพวกฉันก็มีของม้าเหมือนกันนะ
อ๋อนี่ฉันอยากเห็นดูจังเลยค่ะ
มาครับจัดการเลย
โอ้โห ของฉันมันไม่เท่าม้าเด
สตีฟเออ
คนหนึ่ง
พวกฉันได้นะคะพวกฉัน
สวนสัตว์มันปิดเหรอ
ปิดค่ะปิดค่ะ
ใช่ เอาเอาไว้สำหรับเวลแทง
แอบปีนเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ใช่มันแอบเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ตรงนั้นไม่เจ้าหน้าที่อยู่นะ
ที่อยู่นะคะ
ไม่น่าจะแอบได้นะ
เราไปคุยกันข้างทางดีกว่าค่ะ
ไป
ไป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 เจ้าที่ไปเลย
อะไรวะ ไม่สนใจเออขึ้นสะพานแล้วค่ะหนีไปแล้ว
ผู้สัตว์ประกาศขายหีไม่เอาหีไปดูจะสัตว์
อ๋อเห็นสัตว์เดียวกับหีเหรอพวกนี้ ไปค่ะ
ใช้ไม่ได้ ไปไหนดีวะ อุ้ยฝนตก
ฟ้าลงโทษ
ดีนะฟ้าไม่ผ่าลง
ผ่าหีฉันเลยผ่าหีฉันเดี๋ยวนี้
เปิดละไม่
เผื่อชีวิตฉันจะมีอะไรที่มันดีขึ้น
ว้าเหนื่อย
พวกเราต้องแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่ใส่กระโปรงบางๆก็ไม่ต้องใส่กางเกงในแล้วก็บอกว่าไปเดินป่า
น่าจะดูไม่สุภาพหรือเปล่าอ่ะ
แล้วก็ใส่รองเท้าเดินป่าไงแล้วก็ใส่กระโปรงบางๆกระโปรงบานๆเนี่ยตัวนั้นน่ะที่คนเขาชอบใส่กันนะ แล้วก็ใส่เออเสื้อกันหนาวคลุมแบบข้างในคือแบบบิกินี่อะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเพราะว่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บ
ไม่ได้ไป
เปลี่ยนแล้วตาไปเจอไม่อยู่ก็
เออลองลองแวะก่อนแวะก่อน
park ranger
เราไปดู park ranger ก่อนก็ได้ปะ
แล้วเราก็เออเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยากไปเดินป่าอยู่อย่างนี้
งั้นก็มาพร้อมกันเลยถ้าเกิด park ranger อยู่เอามาเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ๋อมีมีถังน้ำมันไม่เป็นไร
อยู่ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่
อุ้ยอยู่กันเยอะด้วย ว้าย เสียวหีแน่นอนใน park ranger เย็ด
มาโกะดีกว่า
เอามาก่อนจะเป็นให้คุณ park ranger เย็ดเหรอ
ไม่ใช่
มาโกะ
ว่าไง
เออสวัสดีค่ะ
เธอไม่กลัวเปียกหรือไง
ไม่กลัว
ฝนตกเสื้อขาวด้วยน่ะมันบานด้วยอ้าวอ้าวฉันโกรธจังเลย
น่ากลัวจังเลยค่ะฝนตก
สวัสดีค่ะคุณ park ranger
เหมือนเขาจะไม่อยากคุยกับเราเลยนะคะ
เขาไม่รู้ซะแล้วพวกเราเนี่ยคือของแซ่บ
น่าจะ
อะไรนะเป็นส้มตำเหรอน่ะ
คนเป็นอะไรคะ
ฉันเป็นห้องรถก่อนนะ
ฉันเติมน้ำมันไม่ได้
ว่าจริง
เออสวัสดีค่ะ อ่ะ ดิฉันจะไปเดินป่านะคะดิฉันต้องการคนพาไปเดินป่านะคะ
สวัสดีครับ
อ่ะดิฉันต้องการคนพาไปเดินป่านะคะ
เออเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ
แล้วที่ผมจะโดดร่ม
ใช่ค่ะเออ โดดดมเหมือนจะมันอะไรนะแต่ดิฉันต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะดิฉันก็เลยแวะมาดูว่ามีปาร์คอยู่หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะฉันอยากได้คนนำทางน่ะ
ใช่ค่ะคนนำทางสักสามคนนะคะ
กรอกข้อมูลในเว็บไซต์เราหรือยังครับ
ไม่ได้กรอกเลยนะที่ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้ปาร์คจะว่างถึงสามคนหรือเปล่าคะ
โอ้โหถ้า ถ้าว่างขนาดนั้นน่าจะไม่มีครับถ้าหนึ่งถึงสองคนนะพอได้
หรือว่าคุณว่างคะ
อ่าพอดี
สนใจ
ผมดูแลอ่า โซนในเมืองอ่ะ
อ๋อ
อ่าในเมืองแบบ โซนนี้อ่ะในป่าผมไม่ได้ดูแล
อืม ขอไปเลยเจ้าที่แซ่บแซ่บ
อ๋อ
ที่จะพาสาวๆเพื่อไปปัดความแซ่บเดินป่าหน่อยได้ไหมคะ
เรามีอยู่คนหนึ่งนะครับเป็น
ใครคะ
หัวหน้าผมเอง
ทราบใช่ไหมคะ
นำเที่ยวป่าบ่อยอยู่ครับ ก็พอตัวนะครับ
อดอฟเหรอ
ที่เหลือ
พอดีพวกเราชอบคนพาเที่ยวแซ่บๆนะคะ
อืมถ้าแซ่บไม่แซ่บพวกคุณต้องลองชิมดูแล้วแหละครับ
อ่ะใช่ค่ะดิฉันกะว่าจะไปหาอะไรชิมกันในป่าด้วยนะคะ
ไปเก็บตะกบกินกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่งย่อนั่งย่อเก็บนะคะ
โอเคครับผม
เขาว่างอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันจะได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะ
ว่างครับว่าง
โอ้ได้แล้วค่ะ
สองคนก็ได้นะคะจะได้พวกเรามีกันสามคนสี่คนนะคะ
ฉันว่าสองคนมันจะรบกวนไปหรือเปล่าคนเดียวฉันว่าก็
คุณกรอกข้อมูลในเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็ลงชื่อคนที่จะไปเดินด้วย ว่าว่ามีใครบ้าง
อ๋อค่ะกรอกเลยค่ะกรอกกรอกไปแล้วฉันไม่กรอกนะ
กรอกไปเลย
ฉันกรอกไม่เป็น
ฉันกรอกไม่เป็น
ฉันไม่เคยเดินอ่ะ
ฉันก็ไม่เคยท
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอรอรอเพื่อนเราอีกคน
ำรอ
ที่อ่า
ใช่ค่ะไม่เคยทำไปสักคนขี้เกียจกันหมดอ๋อ
เดี๋ยวต้องรออีกสักพักครับว่าตอนนี้เรามีเหตุกันอยู่
อุ๊ย
อ่ะสักพักนี้มันต้องนานแค่ไหนคะ
ตลอดชีวิตหรือจะฉันตาย
อันนี้ผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับว่านานแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้กำลังไล่ผู้ต้องหาอยู่
อ๋อ
น่ากลัวจังค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ พอดีผมเอ่ออยู่กับช่างเขาน่ะกำลังให้ช่างลองรถอยู่พอดีรถเรามีปัญหากัน
ค่ะ
อุ๊ยคุณป้าคุณคะ
ครับครับ
มันมีที่
ดิฉันรู้สึก
ไหนขายบ้าง
เหมือนจะมีแมลงติดอยู่ตรงในเสื้อฉันนะคะคุณเห็นไหมคะ
เอ่อ
เขาไม่น่าได้แบบนี้ด้วย
ไม่เห็นเลยครับ
อ๋อดิฉันอ๋อฉันรู้แล้วค่ะพอดีดิฉันกินชาไข่มุกมานะคะแล้ว
พอมาดูสวนสัตว์ก็มาดูจริงๆ
นะคะ
อ๋อ
โอ้ก็ป่าจบ
เห็นเม็ดชาไข่มุกไหมคะคุณหยิบออกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อให้เพื่อนคุณหยิบดีกว่านะครับถ้าผมหยิบมันไม่ไม่
คุณไม่
น่าจะดี
สนใจหยิบออกให้เหรอคะ
อ่าถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินก็ได้อยู่ครับแต่อันนี้เอ่อให้เพื่คุณหยิบ
อันนี้มาฉุกเฉินแล้วนะคะพอดีมือฉันล็อกนะคะคุณเห็นไหมคะอยู่ข้างหลังนะ
อ๋อเอ่อคุณผู้หญิงอีกสองคน
จะกินข้าวอยู่
จะหยิบไหมครับ
ค่ะ ฉัน
เอ่อ
ฉันกินข้าวอยู่มือไม่ว่างนะคะ ใช่
แล้วอีกคนล่ะครับ
อีกคนก็เหมือนจะ
ฉันหิวน้ำค่ะ
น้ำอยู่นะคะ
อ๋อ
จริงค่ะมือไม่ว่างเลย
เอ่อ เอ่อคุณเสื้อดำบ้าง
อ่ะอย่าเพิ่งมาออกไปออกไปเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งมาออกไปรอตรงนู้นก่อน เออไม่ว่างแล้วนะคะ
เออมัน
โอ๊ยมาเกาะอย่าเพิ่งเข้ามา
ช่างเป็นไงบ้างครับ
อยากได้อาสาสมัคร park ranger สักคนสองคนจังฮะ
เอาไปทำอะไรครับ
อ๋อ จะหิ้วไปที่โรงงานอ่ะ
อืมโอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อไปลูก้านะ
อ๋อได้เลย
โอเคครับ
เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะ
ครับผม ให้พวกผมไปที่โรงงานเหรอหรือว่ายังไง
อ่ะใช่ เราจะบินไปที่ญี่ปุ่นกันอ่ะ
อ๋อ โอเค ขอ
โกะ
สองคนเนาะ
ใช่ คนสองคนก็ได้นะ
โอเค ไปดูรถที่โรงงาน
ให้
ได้
เขาไปทำงานเนอะ
ปรับทุกคันอ่ะเอารถบัสไม่ได้ปรับรถบัส
อ๋อดีนะ
ไม่ได้ปรับ
ไม่ได้ทำหาอะไรแล้ว
อ่ะ
แค่นั้นก็ขับยากอยู่แล้วนะ
จีน่าเธอไปลงชื่อหน่อยแล้ว
เอาชื่อที่ไหนอะ
เว็บไซต์
เว็บไซต์อะไรไม่มีอะ
เดินป่าน่ะตีสองถึงหกโมงเช้าน่ะ
งั้น
เว็บไซต์อะไร
เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะ
อุ๊ย ให้ตายสิ
ได้เลย
ฉันเพิ่งเห็น
ของป้า
แต่ฉันลงชื่อไว้ให้นะ แต่ว่าเว็บไซต์อยู่ตรงไหนนะ
ฉันคิดว่าเราจะไปกันดีไหม เพราะว่าเขาก็ไม่ว่างกันอันนี้มันก็ตีสองแล้วฉันก็มันจะเสียเวลาของเรานะ
เอ่อผมคุ้นๆหน้านั้นเหมือนด้วยเคยมาโดดร่มไหม
ไม่ใช่นะคะดิฉันไม่เคยมา
คุณน่าใครคะ
ไม่
อีกสอง
ฉันน่ะเคยมาฉันเคยมาค่ะ
ใช่
ฉันเคยมานะ คนนั้นไม่เคย พวกนั้นไม่เคย
ฉันไม่เคยค่ะ ไม่เคยมาโดดเลย
ใช่ค่ะดิฉันจะมาหา
ใครรู้จักเอ่อกองอดอปบ้าง ถ้ารู้จัก
เฮ้
และติดต่อเขาได้นะ พวกคุณจะได้ไปแบบปุ๊บปั๊บเลย เดี๋ยวเขาเดินเรื่องให้
อ๋อ ใครอะ
กองอด
อ๋อเทียที่รู้จักก็ไม่อยู่
อป
ใช่ต้องเหรอ
กล่องอดอปที่เสียงเสียวๆนั่นเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ต้องเป็นเอ่อ hunting หรือว่า camping คะเป็น camping เนาะ
ครับผม
แล้วไปที่ไหนอะอยากไปจุดไหนอะ
ทุกคน adopt เหรอ
แล้วพวกคุณอยากไปจุดไหนไหมล่ะครับ
ใช่ อยากไปจุดไหนกันนะ
อันที่สูงที่สุดค่ะ
อ๋ออีตรงที่เขาไปโดดล่มโดดโดดโดด
จุดสุดยอดนะคะ
อืมใช่เราต้องการความเสียว
อืม ความเสียวเหรอถ้าความเสียวพวกคุณเคยไปโดดร่มหรือยังล่ะ
ใช่
อับยังค่ะ
ยังค่ะ
อยากไปโดดดูไหมล่ะครับ
ฉันอยากเวลาโดดแล้วมันจะเสียวท้องน้อยหรือเปล่าคะ
โดดเลิกแล้วเหรอ
ก็
โดดเลิกอีกแล้วเหรอ ไม่
อ่ะดิฉันชอบอะไรที่มันเสียวๆนะคะ
บอกว่าเสียวกัน
เอ อ
เพราะว่าเราเพราะเวลาเราพาไปเราพาขี่ฮอขึ้นจุดสุดยอดเลย
แล้ว แล้วถ้าเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่เสียวหรือเปล่า
ก็
ฉันเดือดกระโดดล่มแล้วว่ะ
จริงๆมันมีพวกเราอยากให้เจ้าหน้าที่เสี่ยวไปกับพวกเรานะ
อ๋อก็พวกผมไปบ่อยแล้วอันนี้ขึ้นจุดสุดยอดบ่อยแล้วอะมันก็เลยอาจจะชินไปเองแล้วนะครับ
เอาไงดีอ่ะ
เอาไงดีเร็วสิมันดึกแล้วนะ
ฉัน ขอเรียกปรึกษากันหน่อยนะคะขอเวลาแป๊บนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ได้
ฉันคิดว่าถ้าเกิดเราไปเราอาจจะไม่ได้นะเพราะเจ้าหน้าที่คงจะไม่เอากับเราหรอก
เออเอาไงดี
ใช่มันเสียเวลาน่ะฉันว่าเราไปหาในเมืองเอาดีกว่า
เออ
หา
ฉันคิดอย่างนั้นแหละ ไม่สู้มือสักคนละ
ใช่
แห้งมากวันนี้แห้งมากเฮ้ย
แห้งมากขมิบขี่จนหีเปื่อยแล้วเนี่ย
ไม่เคยแห้งขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ตายค่ะไม่ไหว
เออพออันนี้ดีกว่าไหนๆก็ขายได้ละบริการฟรีถึงใจค่ะขนลุก
โอ้
ถึงใจขนลุก
เอาไหมบริการฟรีถึงใจขนลุก
คือไปหาถึงที่เลยนะเนี่ย
เอาวะ กั้นใจ
หรือว่าแบบนี้มันไม่ได้ผลแล้วต้องเป็นเป็นแอร์แล้วก็ขายแบบลับๆขายให้ลูกค้าบนรถทัวร์ไปเลย
เออ โอ้แต่ว่าตอนนี้ลูกค้ายังอยู่อีกเหรอ เราต้องไปรีเจนสแควร์
ไม่อยู่แล้ว
ถ้าจะไปเอารถรถเมล์
เป็นผู้ชายค่อยขายถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็พาเขาวนไปน้ำตกแล้วก็ปล่อยกลับแล้วไปรับคนใหม่
อ๋อ พาเขาวนน้ำตกเนาะแล้วก็บอกว่า
เอ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปก่อน
ตอนนี้คุณมีเพื่อนไหมคะ
มีเต็มเลยอ่ะ
ฉันเพราะว่าฉันจะเอาสาวไปเล่นด้วยนะคะ
เฮ้ยพวกแกมีคนจะพาสาวมาให้เล่นนะเอาหรือเปล่า
สนใจไหมคะ
เอ้ยแกสนใจหรือเปล่าวะ
จะพาสาวไปเล่นด้วยนะคะ
มีคนจะพาสาวมาให้แกเล่นนะเอาหรือเปล่า
โอ้
จะเอาหรือเปล่าเอาก็บอกแค่มา
อยู่ไหนกันล่ะจะพาไปหาที่
เฮ้ยมาครับมันเอาอยู่แล้วอ่ะ จอแกเอาหรือเปล่า อ๋อมาเลยมาเลยเรดี้
ได้จริงเหรอ
ที่ไหนที่ไหน
ได้จริง
ต้องต้องไปที่ไหนช่วยส่ง จี พี เอส ให้ฉันได้ไหม
ตอนนี้ฉันอยู่อู่ แอล เอส อ่ะ
อู่ แอล เอส
เจอเลย
เดี๋ยวกำลังไปค่ะเดี๋ยวเจอเลยที่นั่น
ได้เลย
ได้เลยค่ะ เตรียมพร้อมให้ดีล้างหีพร้อมเช็ดน้ำให้ให้สะอาดอ๋อ
กระดาษทิชชู่เปียกมา
มีไหม
หน้ารถจะหยิบหยิบเอาเถอะ แกน่าจะต้องมีอ่ะ
อันนี้จะเป็น เอ็ม ซี เมืองบนนะ มันจะมีแต่คนแบบเสียงเข้มๆหน่อยนึงอะไหวใช่ไหม
มาเลยอะ เอาสิ วะ
ชิบหาย
เฮ้ยเราพัดเปียกหมดแล้วอ่ะขอให้ขวดเลย
จะเมื่อยแกไป
ใช่
สวัสดีคุณโลแกน
อุ๊ย
สวัสดี
โอ้ยสวัสดี
พอดีว่าฉันพาสาว มาเที่ยว เขาต้องการผู้ชาย ที่จะพาเขาไปถึงจุดสุดยอด ใช่
โอ้
อะไรอ่ะ
โมอะไร
จะสุดยอดแบบไหนอ่ะ
พูดได้เหรอ
พูดเลย
ก็มีอะไรกันก็ใช่
ไม่คนอ่ะหมดนั่นเลยหรือเปล่า
ใช่หมดนั่นเลย
อ๋องั้นเยี่ยมไปเลยอ่ะ
เยี่ยมไปเลยคืออะไร
ไม่เกี่ยวให้แกเลย
เยี่ยมไปเลยก็คือเยี่ยมไปเลย
มาทางนี้สิคุณแอนคุณแอนมานี่สิ
เลยมาคะ
ไม่ใช่คุณ
ไม่ได้พี่จอร์ดก็ไม่ได้
คุณเร็ว
แค่นี้
เฮ้ยอย่าเบานี่อ่ะ
เอ้ยคนแล้วคะคุณคิสไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีเลยที่
อ่าสวัสดีค่ะ
มาเสียวหรือไง
อะอะไรนะคะ
เห็นยาคีบอกว่าเธออยากขึ้นสวรรค์นะ
อ่ะ เพื่อนฉันอยากเสียวนะคะ
เพื่อนคนไหน
ไม่ได้
อีกคนน่าจะอยู่ในร้านมั้ย
จอร์ดก็ไม่ได้
ไม่เธอเธอมีสิทธิ์เลยไป
มาได้ยัง
เลย
ไม่ได้
แล้วคุณจะพอจะมีหนุ่มๆที่ อ๋อ
เป็นคน
มีแรงไหมคะคุณโลแกนแบบ ใช่
โอเค
หาสาว
เยอะสุดแล้วอะนะ มากี่คนอะ
ฉันมากัน สี่คน
อันก็สี่หนึ่งสินะ
ได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่สี่หนึ่งสิ
ใช่
แล้วไหนก็เล่นไหนแล้วอะ
ไหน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 คือ อะไร
สี่หนึ่งไง
เดี๋ยวว่านายมีหนุ่มๆไงน่าจะสี่ถึงได้ไง
อ๋ออยากได้หนุ่มๆเพิ่มสินะ
ใช่
นี่ไงมาคะแกมานี่ดิ
คุยแล้วคุณคิสคุยแล้วค่ะ
ฉันรับฉัน
นี่เราสาวอยากขึ้นสวรรค์น่ะแกถนอม
ใช่ค่ะรู้สึกคันมากเลยตอนนี้นะคะขมิบมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเชื่อเธอหน่อยเธอเขาผิดมานานแล้วนะ
เออโอ้ปะเสียตัว
เออแล้วนายเอาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วเว้ย
งั้นฉันไปกับนายเลยพี่ชาย
โอ้ ได้สิ เอาอีกคนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวฉันไปหาให้อ่ะ
มาอ่ะ อ่ะดิฉันขอตกลงกันก่อนนะคะวันนี้ก่อนสิ
ได้แล้วค่ะ อะไร
ฟรีฟรีเหรอ
มันไม่มีใครเอาแล้วจะฟรีมั้ย
จะต้องหลับหลับหลับตาโดน
ฉันเรียกเงินมาเรียกเงินเดี๋ยวมา
เหรอ
เรียกเงินเดี๋ยวไหมไหมล่ะงั้นอ่ะ
ลองเรียกเงินสิ
ถ้าลองพูดแล้ว
ถ้าเกิดฟรีฉัน หลับตาเย็ดไม่ลง
แล้วแต่เธอเลยเธอเลือกเลยว่าเธอจะเอายังไง ใช่ จัดเลยค่ะ
ฉันให้นายตัดสินใจดีกว่า
อะไรนะ
อ่าอืมอ่าดิฉันจะถามว่า ไม่ฟรีใช่ไหมล่ะ
โอ้ฟรีสิเธออยากขึ้นนี่เพราะฉันก็สนองก็ต้องฟรีมา
อ่ะใช่เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะผีฉันเป็นน้องนะคะ
ผมไหวนะผมชอบ
โอ้เฮ้ยคีจะไปไหน
อะไรฉันไม่เกี่ยวฉันแค่มันส่งสาว
ๆเฮ้ยไปส่งทำไมไหนบอกจะให้พวกฉันจัดไง
จากฉันเนี่ยนะ
ใช่
ไม่นะ
เฮ้ยไม่ต้องขึ้นไปเลยเฮ้ยไปไหน เฮ้ยกลับมาเว้ย
เอาไงอ่ะ
ไม่เอาแล้วหีเป็นน้อง
แล้วจะไปหาใครเย็ดฟรีรัสเซียจะเย็ดแล้วเหรอ เรา เราทำไง
มารัสเซียก็ได้ปะ
รัสเซียแต่ว่า
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าฟรีฉันก็เลยว่าหีฉันเป็นน้องฉันขอตัวก่อนนะคะ
รัสเซียก็จะเย็ดเราฟรีไม่ใช่เหรอ
เออ
รัสเซียมันยังให้อยู่มาสักคนละสามสี่พันน่ะถ้าเกิดเราขอมันดีๆเนี่ย
ทำไม อยาก
เป็นไง
เงียบกริบเลยเหรอ
โอ๊ย อยู่ไหนกันหมด
กวนดีกวนดีหรือเอาไง กวนดีหรือยังไง ไม่ได้กวน
ฉันว่าเราแยกย้ายกันไหมอะ
อืมก็คูก้ากันเถอะ ก็แยกย้ายกันดีกว่า
โอเคอะ
วันนี้
ไม่เป็นไรนะ
พรุ่ง
วันที่เพื่อนฉัน
ก็ต้องมี
คันหีผู้ชายก็ไม่มี
ไม่เป็นไร
ได้
พรุ่งนี้ยังมี
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านฉันเปิดเดี๋ยวเธอให้มาคันร้านฉันก็ได้ เพราะว่าร้านฉันจะมีห้อง วี ไอ พี ลับๆนะให้เธอคันได้ตามสบายเลยตอนเนี้ย
พรุ่งนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมี
โอเคไหมบุญปลูก
โอเค ฉัน ว่าจริง